สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผม วันนี้มีภารกิจเดินทาง แต่ดึกเลยครับผม <laughs> จะว่าแต่เช้าเลยแต่ดึก ตอนนี้เวลาก็ได้ประมาณ ตีสามครึ่งนะครับผมเพราะว่าพวกเราจะล้อหมุนตีสี่นะครับผม มีภารกิจไป อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ไปส่งที่เดียวไปส่งที่เดียวกันนะครับไปส่งที่เดียวกันเลยก็จะมีรถบัส สามคันนะครับ เป็นรถบัส ทั้งเจ็ดเมตรทั้งสามคันเลยนะครับผมเออเออไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถบัส แปดเมตรคันหนึ่ง เจ็ดเมตรสองคันนะครับผม แล้วก็จะมีหัวเก๋ง สามหัวแล้วก็มีเครื่องเกียร์อีกชุดหนึ่งนะครับผม อ่าฮะ ก็ตอนนี้ สตาร์ทรถ รอทีมงานแล้วนะครับผม รอโซเฟอร์สอนอากคนหนึ่ง แล้วก็ แหลมสิงห์นะครับ คนขับรถลากนะครับผม หลังจากที่แหลมสิงห์เคยลากรถมาจากอุดรคันหนึ่งเคยผิดพลาดมามี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับบอกว่าเอ้า แหลมสิงห์ไปไหนคนนี้ ออกจากงานแล้วเหรอไปหาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัวแล้วเหรอ ไม่เห็นออกนอกพื้นที่เลย ก็ยังไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าแหลมสิงห์ ต้องมีงานอยู่ที่ร้านนะครับต้องเป็นพนักงานชำแหละนะครับผม นานๆทีถ้าไม่จำเป็นแกก็ไม่ได้ออกนะครับผมเพราะว่างานนี้แกจำเป็นแกถึงได้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศเรา เดินทางไปตามทางแล้วก็ส่งมอบรถที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเราเตรียมพร้อมรถไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดู นี่นะครับ คันนี้นะครับผม ที่เราจะขับไปส่ง <coughs> ตอนนี้ เช็ค ระบบความพร้อมนะครับผม อ่า ไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟถอยไฟหรี่ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ อันนี้จะขับโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับเห็นเขาคุยกัน เมื่อวานตอนค่ำๆ น่าจะจำได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าลูกค้าทุกท่านน่าจะจำได้นะครับจอดไม่นานนะครับผม ไม่ถึงอาทิตย์นะครับรถคันนี้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ที่เราทำการซื้อมาจากอำเภอเมืองนครพนมขับมาจากนครพนมนะครับน่าจะจำได้ นะครับอันนี้ก็เป็นคันที่สอง อันนี้จะขับโดยศรีบุญเรืองนะครับ จะขับโดยศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ ยี่ห้อเดียวกันกับคันแรกนะครับผม คันแรกจะเป็นเครื่องหกสูบ เออคันแรกจะเป็นเครื่องสี่สูบ hino ดับเบิลยู โอ ซี ดี คันนี้จะเป็นเครื่องหกสูบ อี เอช เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้ โชว์ไฟผ่าหมากเลยนะครับผม <laughs> เช็คระบบความพร้อมนะครับ นี่จะเป็น หกล้อของทีมงานเรานะครับผม อันนี้น่าจะเป็น ผมเองนะได้ขับคันนี้นะครับผมผมเองนะครับ จะขับคันนี้ ขับหกล้อ บนหกล้อเราก็มีบรรทุก หัวเก๋งทั้งหมดสามหัวหัวแรกก็เป็นหัว hino เอฟ ซี สีม่วง หัวที่สองก็เป็นหัว hino เอฟ ซี สีเขียวนะครับ หัวที่สามก็เป็นหัว เอ็น เค อาร์ อันที่สี่น่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับ โอ้มืดเลยครับมุมนี้มืดเลย ไม่มีแสงช่วย นี่ครับ แล้วก็ คันสุดท้าย คันนี้ก็คือแหลมสิงห์จะได้เป็นคนขับนะครับผม เพราะว่าเราใช้ลากไปนะครับคันนี้ คันนี้เราจะไม่ติดไฟหน้านะครับผม เราจะเช็คแค่ระบบ แหม ไฟสนามนะครับ ตรงนี้พอ ตอนนี้โซเฟอร์สอนอาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเหลือแต่แหลมสิงห์นะครับเราจะ เช็คระบบไฟสนามไฟท้ายนะครับผมนี่ สอนราก โอเคนะครับเดี๋ยวรอตีสี่ก็จะล้อหมุนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศวิ่งไปตามถนนนะครับ เก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็ตอนส่ง มอบรถ มอบสินค้าให้ลูกค้าที่อำเภออู่ทอง ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็จะปิดคลิปที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแล้วครับ ไอ้จอยได้ไป จอย ฮะ ได้ไปกาแฟนะ กาแฟได้ไป โอเคเดินทางต่อครับผม ครับหลังจากที่เฮาแลนมาได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จอดตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับสายเสือกสายสเตนะครับผมว่าเฮามัดเครื่องมัด หัวเก๋งมันจะหลวมมันจะขาดมันจะลุยบ่ ใส่เวลาแลนสองชั่วโมงครึ่งตอนนี้ก็ เลยเมืองพ้นมาได้ประมาณสิบกิโลแล้วนะครับ ว่าน่าจะค่ำนะครับผม น่าจะไปฮอดช่วง บ่ายแก่ๆครับผมบ่ายแก่ๆบ่ายสามน่าจะฮอดนะครับผม ไฟไฟไฟนี่บ่ถอดบ่ ถอดบ่ ถอดแล้วมันแจ้งล่ะ
อันกูพวกกันเห็นยังเห็นมันกระจก
ฮะ
กระจกยังกูพวกเครื่องขางเห็นบ่
บ่เห็น
มันมาสิบ่เห็นได้แขนหรอก
บ่เห็นเลยเป็นหยัง
นี่
อันไหน
เฮ็ดไม่แล้วเฮ็ดไม่แล้ว
โอ้ตัวนี้มันหลุดบ่ มันบ่เห็นเลย
มันก็เต้นแล้วนะมันก็
ลืมลืมเอา เอาว่ามานะเว้ย
เห็นแขนกูเดียวก็ยังจังซี่
บ่เห็น
ผมนั่งผมเบิ่งรถเป๋คือว่ามันเป๋อยู่
มันบ่เห็นเด้รถคันหนามันคันใหญ่
ผมก็เบิ่งกระจกฟังนี่ไง
บ่เห็น พ่อน่ะ พ่อน่ะ บ่ายสามฮอดอยู่เลยเนาะ ฮะ เอาเจอกันห้องไม่ได้เรียนแล้วเรียนหกสิบไปล่ะ นะครับเดินทางต่อ ถึงแล้วครับผม ขาหมูหินดาดนะครับผม เลยตลาดแค่มาสองกิโลครับผมแยกตลาดแค่มาสองกิโล แวะอุดหนุนป๋าแก <laughs> แวะอุดหนุนป๋าแกหน่อยครับผม นี่ครับผม รถบัสคันที่อยู่ในโกดังนะ ก็ซื้อมาจากร้านมาวินเชียงกงนะครับ จอดรถเลยแอบรถเลยเข้าไปกินข้าวเช้าครับผม โอเค ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง แยกตลาดแค่ครับเลิกแยกตลาดแค่มาได้ประมาณ สองกิโลนี่แหละครับผม อยู่ร้านขาหมูหินดาดครับผมนี่ จอดพักกินเขาครับ ใช้เวลามาแล้วสี่ชั่วโมงครึ่งครับผม สี่ชั่วโมงครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่งฮอด ตลาดแค่ ก็น่าจะ ใช้เวลาสิบชั่วโมงก็น่าจะฮอดนะครับสุพรรณเนี่ย ไอ้จอยจะโทรมาอย่างไอ้จอย เดี๋ยวพักกินข้าวมา จอย จะโทรมาหาใครวะ ฮะ โทรผิดโทรผิดก็ถือกโอ้ นี่นะครับ สาขาสาขาจังหวัดโคราชนั่นเลยสอนเลย สอน สาขาโคราชมาเนี่ย นะครับ ขาหมูหินดาด สาขาอำเภอตลาดแคจังหวัดนครราชสีมาครับผม กินข้าวแล้วเขาจึงเดินทางต่อ นี่นะครับ รถบัสคันนี้นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าลูกค้าทุกท่านน่าจะจำได้นะครับ ที่ผมขับมาส่ง ตาเพิ่น นี่นะครับ เป็นรถเบนซ์ทั้งคันนะครับคันนี้เป็นรถ จังหวัดอุดรธานีเป็นรถวิ่งเส้นทาง เจ้าของร้านเพิ่นเอามาเฮ็ด ร้านขายข้าวขาหมูนะครับเนี่ยอยู่ข้างทางเลย โอ้ ครับพาขึ้น เบิ่งภายใน ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมผมกำลังเริ่มเฮ็ดโต๊ะ เฮ็ดโต๊ะว่างแล้ว เพิ่นใส่เบาะรถบัสนะครับ ใส่เบาะรถบัสเป็น ที่นั่งกินข้าว อืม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  อืม โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี ก็แสดงว่า ยังบ่ทันสมบูรณ์ปานใดนะครับ อันนี้เป็นรถแอร์นะครับผม คันนี้เพิ่นก็ซื้อมาจากร้านมาวินเชียงกงของเราแล้วครับ ไป ไปกินข้าวกันครับผม ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ทำสีแล้วนะ มีหลังคาบดน้ำมีบันไดย่างขึ้นพร้อมนะครับเนี่ย อ๋อคันนี้คันนี้ก็ซื้อมาจากร้านมาวินเชียงกงเหมือนกันนะครับผมเนี่ย คันนี้ น่าจะบ่เอาเครื่องกับเกียร์ คันนี้ที่เพิ่นซื้อมาคันแรกเลยป่ะ เอา
พุ่นไปอยู่สาขาโชคชัย
เอาคันนี้มันซื้อมาน้ำเฮาวะนี่ เอาบ่มันซื้อน้ำเฮาวะ เฮ้ย
วนสาขาโชคชัยอยู่
สาขาโศกไส้มาโอ้นึกว่าซื้อมาจากร้านเฮา
เดี๋ยวนั่นแหละมามีคันปส
มีคันที่ทายมาเมื่อกี้เห็นป่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม คนยังว่าท่านเฮ็ดโตใส่เลยเนาะ มันนี่ว่าที่เราซื้อแล้วมันเสียดีอยู่โคราชเนี่ย เอออ๋อ โอ้ วันเพิ่นเฮ็ดให้น้ำเลยบ่ โล่งโจ้งเลย คือมีหลังคา บนน้ำนะครับเนี่ย ไปครับ กินข้าว จึงจะได้เดินทางต่อครับผมเพราะว่าสุพรรณเนี่ยไกลแล้ว